น้องลาเต้เหนื่อยแล้วล่ะ แหะแยะ เพิ่งไปเล่นมาแล้วก็เหนื่อย <laughs> ชีวิตนี้ดีนะไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ กินนอนเล่นเหนื่อย หรือไม่ก็เหนื่อยเล่นนอนกินอย่างเงี้ย นะสลับกันไปหรือกินเหนื่อยนอน นอนเล่น เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวกิน กินเสร็จเล่นต่อเล่นเสร็จแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยแล้วก็นอน ชีวิตวนเวียนอยู่แค่เนี้ยเนาะ หมาเนี่ย <laughs> บางทีก็นอนเหนื่อย กินแล้วก็เล่นบางทีก็กินเล่นนอนเหนื่อย <laughs> ดูสภาพ บางทีก็กินบางทีก็กินแล้วก็เล่น แล้วก็เหนื่อยแล้วก็นอน <laughs> โอ้ยแต่พระนอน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 ไม่กลัวละนอนนอนนอน นอนนอนนะนอนนะ อ่านอนนอนอ่านอน <laughs> สภาพครับสภาพหมาบ้านนี้ โอ้ยว่าเขาไม่ได้แล้วว่าเขาเดี๋ยว ว่าเอานะโอ้ยหนูจะเล่นอีกแล้วเหรอ หนูจะเล่นหรือหนูจะกิน